เอาไงเอากันเป็นไรปะเราลูกผู้ชายทั้งนั้น จะเป็นยังไงก็เป็นกันจะไปมา ตีรันฟันแทงคือคนจริง เราวัวกระทิงทั้งแก๊งเคยมาแรงแรงเราไปแรงจะไปมา หนังสือหนังหาตำราเรียนมันคืออะไรไม่รู้ ไม่มีเวลาชำเลืองดูจะไปละ พ่อแม่พี่น้องจะเป็นไง ไม่ต้องใส่ใจทั้งนั้น พรุ่งนี้เดี๋ยวเขาไปประกันจะไปละ ตกลงไหม อัดเลยไหม ตกลงไหม สู้ตายแบบควายเป็นลูกผู้ชายมามาเสียแรงเกิดกันมา ฆ่ากันให้ไปตาย ไม่รู้อะไรนักหนาหัวมีแต่แตงกวา
มึงนั่งตีหัวกูเลยแหละเอากูป่ะ มึงจะลุมก็ได้มึงก็เลือกเลยพวกกูเนี่ยเดี๋ยวลงไปกรุงเทพกันหมดเนี่ยพวกฝรั่งฝรั่งอ่ะ เดี๋ยวกูไปหามึงเองแต่กูท้าน้องกูมึงไม่มา เดี๋ยวกูไปหามึงเองไอ้สัตว์นรก มึงอีกตัวหนึ่งนะ มาแอดน้องสาวกูอ่ะไอ้สัตว์ กูซัดหน้ามึงแน่อย่าให้กูเจอนะ
ไม่รู้อะไรนักหนาหัวมีแต่แตงกวาก็เอาแต่เย่เย่เย่
เว้ยประวันนัดเพื่อนกูเลยไม่มาไหนอ่ะแม็กอะแม็กอะเฮียไม่เห็นมีใครมาเลยนี่ arts ตุ๊ก